ไทยคว้าที่หนึ่งของเอเชียอันดับ เก้า ของโลก ประเทศน่าอยู่หลังเกษียณปี สองพันยี่สิบสาม ครับ เว็บไซต์นิตยสาร ฟอร์บส์ เผยผลสำรวจ สิบ ประเทศที่น่าพำนักพักอยู่อาศัยหลังเกษียณปี สองพันยี่สิบสาม จากการจัดอันดับของ Annual Global Retirement Index โดยประมวลข้อมูลจากค่าครองชีพ สภาพอากาศ วีซ่า ค่าอาหารที่พักค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ที่อาจอยู่ได้โดยแทบไม่ต้องทำงานหรือใช้เงินจำนวนมาก สิบ อันดับประเทศที่น่าพำนักอยู่หลังเกษียณมีประเทศอะไรบ้าง โปรตุเกส เม็กซิโก ปานามา เอกวาดอร์ คอสตาริกา สเปน กรีซ ฝรั่งเศส อิตาลี และไทย ในส่วนของประเทศไทยที่คว้าอันดับหนึ่งของเอเชีย อันดับเก้าของโลก เท่ากับอิตาลีนี่นะครับ ถูกระบุว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีผู้มาเยือนมากที่สุดในโลก แม้การท่องเที่ยวจะคิดเป็นสัดส่วนเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี แต่เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตผ่อนคลาย สนุกสนาน และเต็มไปด้วยการผจญภัย ซึ่งประเทศไทยเป็นดินแดนที่สวยงามนะครับ และยังแนะให้ผู้สนใจเลือกใช้ชีวิตทั้งในกรุงเทพ เมืองหลวงที่เต็มไปด้วยแสงสีและตึกใหญ่ หรือเลือกอยู่ในจังหวัดภาคเหนือที่อากาศเย็นสบาย ซึ่งค่าใช้จ่ายเรื่องที่อยู่อาศัยไม่แพง สามารถเลือกซื้อคอนโดมิเนียมขนาด สอง ห้องนอนได้ในราคาไม่ถึง สามหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือเลือกเช่าได้ในราคาเพียงเดือนละ หนึ่งร้อยแปดสิบ ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น